ที่ดินที่มีชื่อ เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันหลายคนหรือมรดกที่ยังไม่ได้แบ่งสรรปันส่วนกันเราจะต้องแบ่งเท่ากัน ทุกคนหรือไม่อย่างไรด้วย เอฟ ซี โทรมาปรึกษาทนายว่ามรดกนั้นซึ่งมีทายาทหลายคนเราจะต้องแบ่งเท่ากันตามกฎหมาย อย่างไรหรือไม่ ทนายขอให้คำปรึกษานะครับว่า เจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกันที่มีชื่ออยู่ในโฉนดสองคนสามคนหรือแล้วแต่ หรือว่าทรัพย์มรดกที่ทายาทยังไม่ได้แบ่งกันเมื่อบิดามารดาเสียชีวิต หากที่ดินแปลงนั้น เป็นที่นาที่สวนซึ่ง เจ้าของรวมหรือว่าทายาททุกคนได้เข้าไปจัดสรรทำประโยชน์เป็นสัดส่วนของแต่ละคน อย่างชัดเจนเข้าไปทำประโยชน์จริง นะครับไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์แทนบุคคลอื่น ซึ่งเป็นที่มรดกนั้นก่อนที่พ่อแม่จะเสียชีวิตพ่อแม่ได้ ได้จัดการแบ่งให้ทายาทหรือว่าให้ลูกๆทุกคนกันหมดแล้วแต่ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนซึ่งการแบ่งของพ่อแม่นั้นอาจจะแบ่งไม่ได้เท่ากัน แต่ลูกทุกคนได้เข้าไปทำประโยชน์ได้เข้าไปครอบครองอย่างเป็นสัดส่วนชัดเจน และที่ดินซึ่งมีชื่อหรือกรรมสิทธิ์รวมกันสองคนสามคนและแต่ละคนนั้นได้เข้าไปครอบครองทำประโยชน์ชัดเจนอาจจะไม่ได้เท่ากัน ซึ่งเมื่อแต่ละคนได้เข้าไปทำประโยชน์อย่างชัดเจนเป็นรูปธรรม ไม่ได้เข้าไปครอบครองแทนบุคคลอื่น หากมีปัญหาในระหว่างกรรมสิทธิ์รวมหรือว่าทายาทบางคนเขา เรียกว่าหัวหมอต้องการที่จะแบ่งให้เท่ากัน แต่เมื่อมีการฟ้องร้องต่อศาลศาลก็ให้ได้พิจารณา ตัดสินวินิจฉัยว่าการแบ่งสัดส่วนกรรมสิทธิ์รวมหรือว่าทายาทนั้นตามกฎหมายจะต้องแบ่งส่วนเท่ากันแต่ก่อนที่จะแบ่งส่วนเท่ากันนั้นต้องดู ความเป็นจริงที่เกิดขึ้นว่าเมื่อก่อนนั้นเจ้ามรดกได้จัดสรรแบ่งส่วนให้กับ ลูกๆทุกคนหรือว่าทายาททุกคนอย่างเป็นสัดส่วน แล้วแต่ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนต่อเจ้าหน้าที่เมื่อทุกคนได้เข้าไปทำประโยชน์ ของใครของมันหรือเป็นสัดส่วนชัดเจนไม่ได้เข้าไป ทำประโยชน์แทนบุคคลอื่นก็ จะต้อง มีคำพิพากษาให้ ที่ดินของแต่ละคนนั้นได้ตามสัดส่วน ที่ตนเองได้เข้าไปครอบครองทำประโยชน์จริงนะครับและก็ในกรณีที่ ที่ดินที่เป็นกรรมสิทธิ์รวมนั้นแต่ละคนก็ได้ ได้สัดส่วนตามที่ตนเองนั้นได้ครอบครองทำประโยชน์อยู่จริงนะครับนะซึ่งแต่ละคนนั้นไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์ แทนบุคคลอื่นหรือแทน เจ้าของรวมคนอื่น ซึ่ง คดีเกี่ยวกับการ เข้าไปครอบครองทำประโยชน์อย่างเป็นสัดเป็นส่วนนั้นมักจะเกิดกับที่ดินที่เป็นที่สวน ที่ไร่ที่นานะครับเพราะแต่ละคนต้องเข้าไปปลูก ต้นไม้ปลูกต้นยางปลูกต้นปาล์มหรือสวนผลไม้อย่างชัดเจนมีอาณาเขตชัดเจน เมื่อมีความชัดเจนเข้ามาทำประโยชน์ครอบครอง นะครับซึ่งเมื่อมีการแบ่งสรรปันส่วนกันคนที่ได้น้อยจะมาฟ้องร้องว่าตนเองนั้นได้น้อยจะต้องแบ่งให้เท่ากัน ตามความเป็นทายาท ผู้รับมรดกนะครับอันนี้ไม่ได้นะครับต้องแบ่งสรรปันส่วนตามสัดส่วนที่ได้ทำกันจริงแต่หาก ทายาทของแต่ละคนนั้นไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์อย่างจริงจัง นั้นก็จะต้องนำมรดกนั้นมาแบ่งส่วนให้เท่ากันตามกฎหมายนะครับ การแบ่งสรรปันส่วนเท่ากันหรือไม่นี้เราต้องดูทรัพย์สินเป็นสิ่งสำคัญนะครับหากทรัพย์สินนั้นเป็นบ้านเป็นคอนโด เราจะต้องนำทรัพย์สินนั้น มาเจรจากันระหว่างทายาทว่าใครจะ เป็นผู้รับ บ้านรับคอนโดหากตกลงกันไม่ได้ก็จะต้องมีการ ประมูล ราคากันเองระหว่างทายาทหากตกลงประมูลกันไม่ได้ก็ต้องนำขายทอดตลาด เพื่อนำเงินมาแบ่งสรรปันส่วนกันคนละส่วนเท่าเท่ากันนะครับแต่หากเป็นเรือกสวนไร่นา นั้นหากมีการครอบครองอย่างเป็นเจ้าของเป็นสัดเป็นส่วนอันไหนของใครมากน้อยเพียงใดเมื่อได้ทำกินอย่างชัดเจนแล้วก็ต้องแบ่งไปตามความเป็นจริงที่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องของที่ดินมีปัญหามากมายความเป็นพี่น้อง ความไว้วางใจซึ่งกันและกันหรือว่าหุ้นส่วน หากเกิดปัญหาใครได้มากได้น้อยต้องแบ่งสรรปันส่วนกันอย่างไร หรือว่าต้องแบ่งเท่ากันหรือไม่ปัญหาต่างๆนี้จะจบลงหรือจะแก้ปัญหาได้อย่างถูกต้องเป็นธรรมนะครับก็ต้องนำคดีขึ้นไปสู่ศาลหากตกลงกันไม่ได้ เมื่อตกลงไม่ได้แล้วท่านต้องรีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จักแต่หากท่านไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาหาทนายณัฐยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดีครับ
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.